ครับก็สวัสดีนะครับ สำหรับสมาชิกมวยและเซียนมวยทุกท่านครับวันนี้เรามาทำการวิเคราะห์วิจารณ์มวยช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับแปดคู่กันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ให้ทีเด็ดเป็นยิงมุมน้ำเงินไปเลยนะครับแปดคู่นะครับยังไงก็มีราคานะครับ ออกตัวบังทุนกันนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ลงทุนไปที่นะครับ เสือขาวครับหน้ารองครับคู่สองนะครับเพชรวานร และก็คู่สามเพชรสมจิตนะครับเคยชนะมานะครับ แล้วก็หน้ารองไปที่ลุงกิจนะครับ ติดตามไปด้วยธนูเพชรนะครับ ฟ้าสว่าง ทีเด็ดหนึ่งจากใจผมครับจัดไปที่ดอนคิงวันนี้ครับไม่มีก็ต้องหามาเล่นนะครับ ดอนคิงมอเบสกัมมาลานะครับ แล้วก็ไปรองกันคู่สุดท้ายเลยนะครับสลับปืนกลต่อสุรัตน์ครับวันนี้น่ารองมากๆนะครับ เอาเป็นว่าสามตัวจากใจผมครับวันนี้นะครับ เล่นไปที่ดอนคิง นะครับ แล้วก็เพชรสมจิต และก็เพชรวานรครับสามตัวรวยจากผมดีเจจ๊อบเมืองอำนาจครับ